โอ้จับมือสอยน้ำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มือ ผมจะพุงเอาใส่เนี่ยต้มไปก่อนตัวนี้ลวกจิ้มบ่ได้พี่น้อง มึงโอ้ปลาโด สามโลเก้าขีดครับสี่โลอะไรไปจุ่มคือเก่าพี่น้อง นี่ ลวกจิ้มไป <laughs> จิ้มจุ่มลวกจิ้มนะพี่น้อง นี่ครับลวก ลวกกับมาจิ้มนะพี่น้องโอ้น้ำจิ้ม เม็ดมะขามนะพี่น้องเด้อข้นๆ เปรี้ยวๆหวานๆ อืม สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบนะครับ บ่ได้พอกันมาสองมือพี่น้อง มือนี้จัด ความแสบคือเก่าสู่พี่น้องนะครับ ปลาชะโดตัวนี้สามโลเก้าขีดพี่น้องเสียมาลวกจิ้มนะครับ นี่ครับจัดมาให้แบบ แหล่มาแล้วนะครับ ปลาชะโดลวกจิ้มนะพี่น้องเด้อมือนี้มาแสบน้ำกันกับบรรยากาศอยู่สวน <laughs> ควนเขาแบบได้บรรยากาศเลยพี่น้องเมื่อกี้หันหาลมอยู่เอ้าบ่เป็นหยัง แต่ก่อนที่ลวกจิ้มก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับ นี่ของนี่มันก็ต้องมี เป็นเมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่ากันเถอะให้ขออนุญาต จักหน่อยเนี่ยเถอะ แก่ข้าวแล้วกินหยังก็แซ่บผมบ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามนะพี่น้องเด้อขออนุญาตครับผม เออ โอ้หวานเลยล่ะคือ มาพี่น้องมาลุยกันเลย นี่ มา โอ้ชิ้น นี่ครับ น้ำจิ้มจะเป็นน้ำน้ำจิ้มมะขามเปียกนะครับ น้ำจิ้มมะขามเปียกแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะวางไว้นั่นละ เอานี่ลวกจิ้มเดี๋ยวพี่น้องว่า ลวกจิ้มมันได้เอาไปต้มคือบ่ต้มกินเลย นี่พี่น้องลวกขึ้นมาเนี่ยเนี่ยมันจะช้ำๆนะครับ มาพี่น้อง อืม อืม กวนเข้าตาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับ เอา ซีฟู้ดป่ะเนี่ย นี่แหละก็เดินลวกจิ้ม ลวกแล้วมาจิ้มแล้วกินเลย อืม อืม ลวกเพราะเนื้อหวานๆพี่น้อง เอา โอ้ เนื้อยังเด้ง อือหือ แต่ที่เด็ดอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาพุง เอา เอาตาก่อนมามึงพุงนะ อืม โอ้จับมือสอยนำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มือ ผมจะพุงเอาใส่เนี่ยต้มไปก่อนตัวนี้ลวกจิ้มบ่ได้พี่น้อง มึงโอ้ปลาโด สามโลเก้าขีดครับสี่โลอันละไป ต้มไปก่อน ลวกจิ้มก็คือตัวนี้ตัวนั้นต้มไปก่อนเอา มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ ลวกปนเนื้อหวานๆนะครับ โอ้น้ำจิ้มตัวนี้ยังทุกเทื่อที่ผมกินนะพี่น้องเข้ากันเลยไหม มะขามเปียกไหมพี่น้องมึง เห็นมึงพี่น้องเยิ้มๆไหม โอ้เยิ้มๆมาพี่น้องมา อืม ผมก็สิมีแบบลวกจิ้มครับ เอาไปต้มสดน้ำแล้วนะพี่น้องเนาะตักน้ำมาสดใส่ผักใส่หยังแบบคือ ชาบูไปนำนะพี่น้องลวกจิ้มไปนำ นี่ ทั้งมือทั้งตะเกียบแล้ว นี่ครับ ผักก็สิใส่ไปนำ เนาะพี่น้อง โอ้ยไฟกับบ่ทันแรงเลย นี่แหละบรรยากาศใส่ฟืน ใส่ผักไปนำเดี๋ยวตักมา เสียบๆนะพี่น้อง นี่ครับ นี่ โอ้ มีผักขึ้นช่ายเด้อพี่น้องเด้อ ผักตังโอ ขึ้นช่ายหรือตังโอ ต้นหอมนี่เอาไว้ทำยำน้ำ แล้วก็ผักกาดขาว นี่พี่น้อง กรอบๆหวานๆ นี่แครอท ดอกกะ อันนี้นะพี่น้องอันนี้ก็แซ่บเด้ เนี่ย ผักกาดหอม เอา อันนี้ที่ต้มแบบชาบูไปนำนะพี่น้อง เอามาสดน้ำแซ่บๆ นี่นะครับ ต้มไปนำมาสดน้ำน้ำแล้วก็ ลวกจิ้มไปนำเนาะ หลังจากเอาตัวนี้ใส่เนาะผักพี่น้องเอาไว้ถ้าสดนะครับมาจิ้มจุ่มคือเก่าพี่น้อง นี่ ลวกจิ้มไป <laughs> จิ้มจุ่มลวกจิ้มนะพี่น้อง นี่ครับลวก ลวกกับมาจิ้มนะพี่น้องโอ้น้ำจิ้ม เม็ดมะขามนะพี่น้องเด้อข้นๆ เปรี้ยวๆหวานๆ อืม อืม น้ำกับผักมาสดน้ำพี่น้อง กับปลาที่ผมว่าเอาจะสดนะพี่น้องนี่เด้อ ใส่ไว้ก่อน อืม นี่ครับ โอ้ สดน้ำมันหอดพี่น้อง อืม เอาซีฟู้ดจังหน่อยให้มันเปรี้ยวๆมะขามน้ำเปรี้ยวหวานโอ้ยลงไปแบบนี้ กินแบบซาบูไปนำพี่น้อง แล้วก็แบบลวกจิ้มน้ำนะพี่น้องเนาะ แต่มันสิหวานอยู่แล้ว อืม อืม หอมขาหอมขาพี่น้องก็แซ่บ อ่า เดี๋ยวเรามาลุยลวกจิ้มต่อพี่น้อง เนื้อยังเด้งยังมันยังหวานพี่น้อง เนื้อเด้ง นุ่มกรุบกรุบเลยไหม คือลวกพอหวานหวานนี่มึงพี่น้องเนื้อยังแดงแดง เอาซีฟู้ดเนี่ยมือนี่อ่ะเมื่อกี้อันนี้แล้วอันนี้เอาซีฟู้ด อืมพี่น้อง อืม เอา อืมเดี๋ยวขาพี่น้อง อืม ตักก็ได้ครับเด้อ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ เอาลงนะครับเอาลงหม้อเลยพี่น้องเนาะ อืม อืมส่วนหนึ่งเอาลงหม้อ ตัดก่อนได้พี่น้องเด้อ เอา ถึงมือถึง <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องมันบ่ขาด อ่ะเอาตัวนี้เอาลง เอาไว้เป็นชาบู เนี่ย สุกๆแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาลงก่อนตัวนี้ อ่ะนี่ เสียพักอีกรอบแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่า ตัวนี้น้ำมันก็ห่อนอยู่บ่ต้องรอเดือดพี่น้องผมกำลังแสบอยู่ ผมนี่ ลวกจิ้มไปน้ำพี่น้อง น้ำมันห่อนอยู่ดอก นี่พี่น้องเห็นใส่เห็นพุงปะนี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ตัวนี้อ่านี่ใส่พุง ครับเดี๋ยวจังว่ากันนี่ครับ เจ้าเนื้อที่ผมปล่อยลงเมื่อกี้ไปใส่ไร โอ้เอาตัวใหม่กันเลยดอกมันหายเอา นี่พี่น้อง กับมะขามเปียกแม่อู้แซ่บแม่น้ำจิ้มมะขามเปียกแม่ อืม ขอใส่ฟืนก่อนได้พี่น้องนะ ครับเมื่อกี้พักเบรกใส่ฟืนนะพี่น้อง บ่อยาก เสียเวลาพี่น้องผมกำลังเสียบไหมนี่ขนาดน้ำบ่ทันเดือดเนี่ย เอาแบบลวกจิ้มได้พี่น้องได้นี่ บ่แม่นเปลี่ยนชิ้นเด้ เพราะเพราะว่าถ้าลวกจิ้มแบบ กึ่งแบบเนื้อแดงๆอยู่มันสินุ่มกว่าพี่น้อง แต่ว่าบ่อยากต้มแบบชาบูนำ นี่ครับลวกจิ้ม เนื้อเด้งๆเลยพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องเนื้อแบบนี้แซ่บ นี่ครับใส่กับน้ำจิ้มมะขามเปียกแจ่วมะขามเปียก โอ้ อืม เอา ไปยาวๆเลยพี่น้อง ครับ เอา ผมจะลุยยาวๆเลยพี่น้องได้แบบนี้เด้อ เอา เอาออกมานี่ละ โอ้ย เอา ผมยังมักลวกจิ้มอยู่พี่น้อง ตัวนั้นเอาขึ้นไปพักไปให้มันแบบบ่ได้ห่อนแห้ง เนื้อเด้งๆเลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับเห็นความแดงของเนื้อบ่ ขันประมาณนี้เนี่ย กำลังกรุบๆ อืม อืมเนื้อกำลังหวานพี่น้อง มาพี่น้องมา หวาน อืม ใส่เจ้าเลยนะ โอ้หวาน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  ลองมือเลยนะพี่น้องนะ โอ้ยเอา อืมไฟไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้อง เมนูนี้นะพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ มันต้องเพิ่ม ความแซ่บความนัวบีพี่น้องขออนุญาตนะครับอีกจักรอบหนึ่งเพิ่มอรรถรสอีกนะ เอา อยากให้พี่น้องนั่งอยู่ไก่เลยครับขออนุญาตอีกรอบด้วยพี่น้องนะ อ่า อืม เนี่ยปลาชะโดเด้งๆเลยพี่น้อง อืม เนื้ออะไรไข่ย่อย อืม โอ้ยแซ่บไปดีพี่น้อง อ่า อือหือ เอา น้ำเดือดพี่น้อง เอาก็ ลวกจิ้มอีก นี่ลวกได้พี่น้องเด้อ บ่แม่นต้ม ลวกเพราะเนื้อเด้งๆสดๆหวานๆ จิ้มบัดนี้ อืม ผักบังบ่อ่าพี่น้องมึงเนี่ยหวานๆเอา เอาใส่ซีฟู้ดก่อนแต่จริงๆผมมักมะขามเปียกนะพี่น้องที่จุ่มมะขามเปียกบ่อยเนี่ย มะขามเปียกเข้ากันพี่น้อง มาพี่น้อง อือ อืม ตอนนี้ถึงเวลาแล้วพี่น้อง อืม แซ่บยัง ถึงเวลาเคลียร์ตัวนี้พี่น้อง บ่ต้องเอาสุกปานใดดอก นี่ครับ เอ้ยใส่พุง ใส่พุงปลาชะโดพี่น้อง ถึงเวลาเคลียร์แล้วล่ะอืมเอาจุ่มน้ำก่อน จุ่มไหนบ่ล่ะเอาตักดีกว่าเนาะ นี่พี่น้องเอา เอาซีฟู้ดน้ำ พี่น้องมึง ใส่พุงใส่พุง ใส่พุงปลาชะโดอุ้ยเอาตับก่อนตับก่อน เอา ใส่พุงปลาชะโดพี่น้อง มาครับ อ้าว บ่ได้ใส่ตัวแสดงแทน บ่ได้แกล้งทำ ฮ้อน <laughs> ลวกปากพี่น้อง โอ้ ตับมันยังห่อนอยู่ไหม โอ้ย โอ้แต่ว่ามันแซ่บไหมผมอำลำกับดีเลย อืม โอ้ย อืม <coughs> เอาด้านล่างก่อน ให้มันเศร้าห่อนก่อน โอ้ยยังมันยังแซ่บ อืม อืม น้ำตาน้ำหูไหลเลยพี่น้อง รอบนี้แสบกว่าสุรอบเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาไหลดีพี่น้องเอา เวลามันก็เดินมานานแล้วพี่น้องโอ้ยที่ถูกหายไปแล้วเนาะ ผมจะกินกับพี่น้องซ้ำนี่ก่อนนะครับ ไอ้ที่เหลือเนี่ย จัดการแน่นอนพี่น้องบ่ปล่อยถิ่มแน่นอนนะครับเอาความแสบความนัวฝากพี่น้องซ้ำนี่ก่อนนะครับ มื้อนี้อย่างที่บอกนะครับผมจัดปลาชะโดลวกจิ้มนะพี่น้องเนาะการจัดโต๊ะจัดวางเนี่ยกับพี่พี่น้องคอมเมนต์มาวางคลิปก่อนหน้านู้นเป็นเดือนน่ะล่ะ เพิ่นว่าคือบ่เต้าด้านข้างการหยิบการจับมันสิได้ง่ายนะพี่น้องเนาะ ที่ผมวางจังซี่เนี่ยผมอยากให้พี่น้องเห็นในมุมของเห็นเห็นกระทะเห็นหม้อฮ้อน เห็นปลาเห็นทุกอย่างที่มันอยู่ใน อยากให้เห็นนะพี่น้องถ้าอยู่ด้านข้างเดี๋ยวก็เห็นตัวนั้นเนี่ยเห็นตัวนี้ฮะเดี๋ยวมันสิบ่ได้อรรถรสในมุมที่อยากเห็นนะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องที่ บ่ชอบมุมแบบนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ที่แนะนำเข้ามา ครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์คอมเมนต์พี่น้องเนี่ยผมใส่ใจเสมอครับเพราะว่าที่เป็นติชม เป็นติให้ติทางลบติทางบวกผมรับฟังหมดนะครับแล้วก็คำแนะนำผมก็รับฟังนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ลุยตัวพี่น้องลุยตัว โอ้ใส่ยังแซ่บ